ได้เลยนี่คือสคริปต์เสียงบรรยายภาษาไทยความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำสำหรับรีวิว Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยน้ำเสียงเป็นกันเองลื่นไหล และให้ข้อมูลครบถ้วนเหมือนกับเสียงพากย์ในวิดีโอ YouTube สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นยอดนิยมตลอดกาลที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมายาวนาน และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เขากลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าเดิม กับ Toyota Corolla รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกได้เลยว่าทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะมีการอัปเกรดอย่างชัดเจนพร้อมตอบโจทย์การใช้งานในยุคใหม่อย่างลงตัว เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับตัวถังของ Corolla สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีความปราดเปรียวและเพรียวลมในสไตล์ซีดานที่หลายคนคุ้นเคย แต่ครั้งนี้ได้รับการปรับโฉมให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น ด้วยไฟหน้าแบบเลดที่เรียวยาวพร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าถูกออกแบบให้กว้างขึ้นเล็กน้อย เสริมด้วยลวดลายที่ดูพรีเมียมล้ออัลลอยขนาด สิบหกถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยก็ถูกดีไซน์ใหม่ให้ดูมีพลังและมั่นใจยิ่งขึ้น ถัดมาที่หัวใจของรถอย่างเครื่องยนต์ Corolla สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้ามาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน อีกทั้งยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า และอัตราการสิ้นเปลืองที่น่าประทับใจอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าเหมาะทั้งกับคนที่ใช้งานในเมือง และสายเดินทางที่อยากได้รถขับสบาย ประหยัดค่าน้ำมัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยกว่าที่เคย เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพดีมีทั้งผ้ากับหนังสังเคราะห์แล้วแต่รุ่นที่เลือก เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าในบางรุ่น พร้อมระบบระบายอากาศสำหรับเพิ่มความสบาย หน้าจอกลางขนาด แปดถึงสิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ล้ำยุค ในเรื่องเทคโนโลยี Corolla ใหม่ก็ไม่น้อยหน้าใครมีระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบอ่านป้ายจราจร ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารอย่างชัดเจน ในด้านราคา Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกาด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์หรือราว แปดแสน บาทไทยในรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงขึ้นถึงประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์หรือเกือบ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดหรือรุ่นท็อป ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือในระยะยาว หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกันอย่าง Honda Civic หรือ Mazda สาม ต้องยอมรับว่า Corolla อาจไม่ได้เน้นเรื่องความแรงหรือการขับขี่แบบสปอร์ตเท่าคู่แข่งบางรุ่น แต่ในแง่ของความประหยัดความนุ่มนวลและความทนทานในการใช้งานระยะยาว Corolla ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า โดยเฉพาะสำหรับคนที่มองหารถไว้ใช้งานทุกวัน หรือเน้นความสะดวกสบายมากกว่าความเร้าใจ โดยสรุปแล้ว Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นรถซีดานขวัญใจมหาชนไว้อย่างเหนียวแน่น พร้อมพัฒนาในทุกด้านให้ทันสมัยมากขึ้น ทั้งดีไซน์ที่ดูพรีเมียมเครื่องยนต์ที่ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีภายในที่เชื่อมต่อกับชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่น และระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์ที่ทั้งใช้งานง่าย คุ้มค่าและมั่นใจได้ในระยะยาว ถ้าคุณชอบสไตล์แบบนี้อย่าลืมกด Like กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ